ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทำนายรายวันกับหมอเบิ้ลนะครับเป็นการพยากรณ์โดยพ.ศ.เกิดของท่านนะครับหากเกิดเลขท้ายด้วยเลขอะไรก็ไปชมเลขนั้นเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดูดวงโหราปัณยิ้มไว้ด้วยนะครับอย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังและมีความสุขไปกับทำนายรายวันครับ วันนี้คุณหนึ่งจะมีปัญหากับคนรักที่จะทำให้คุณนั้นไม่ค่อยสบายอกสบายใจสักเท่าไหร่หรือมีเรื่องให้ต้องบ่นหรือว่าพ่อแง่แม่งอนกันเกิดขึ้นนะครับหากโสดความเหงาจะเข้าเล่นงานได้ครับรวมไปถึงการงานธุรกิจงานที่คุณหนึ่งรับผิดชอบก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกันไม่ราบรื่นมีอุปสรรคให้ต้องแก้ไขทำให้หงุดหงิดรวมถึงมีโอกาสจะเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายหรือโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ทำให้คุณหนึ่งนั้นเบื่อหน่ายท้อและทำให้รู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในวันนี้นะครับเคล็ดลับครับคุณหนึ่งใส่เสื้อสีแดงส้มชมพูใส่เครื่องประดับสีแดงส้มชมพูใส่น้ำหอมที่สบายอกสบายใจใส่แหวนนิ้วชี้หรือนิ้วกลางนำเกลือวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้การงานธุรกิจงานที่คุณสองรับผิดชอบจะราบรื่นหากมีปัญหาก็จะผ่านไปได้และคนรักก็จะเข้ามาช่วยให้สบายอกสบายใจมากขึ้นหรือไม่ได้สร้างปัญหาอะไรรวมถึงมีโอกาสที่จะได้โชคลาภของขวัญของฝากลาภปากลาภลอยของที่อยากได้ก็จะได้ในวันนี้หรือเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้ได้เช่นกันถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งวันสบายๆของคุณสองเลยละครับ วันนี้คุณสามจะมีปัญหากับคนรักบริวารลูกหลานลูกน้องคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้เหนื่อยใจเบื่อหน่ายท้อใจหงุดหงิดและการงานธุรกิจการค้างานต่างๆที่คุณสามรับผิดชอบจะไม่ราบรื่นมีอุปสรรคเข้ามาให้ต้องแก้ไขรวมถึงคนรักก็จะนำปัญหาสร้างปัญหามาให้พ่อแง่แม่งอนหรือมีปากเสียงกันได้หากโสดความเหงาก็จะเข้ามาในใจคุณขอให้ดูแลจิตใจดีๆนะครับคุณสามเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่เครื่องประดับสีเหลืองหรือดำใส่น้ำหอมที่มั่นใจใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วกลางนำเกลือวางบนโต๊ะทำงานช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ4นะครับจะเจอกับบริวารคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้กำลังใจมาให้สบายใจนะฮะรวมไปถึงการงานธุรกิจที่คุณ4รับผิดชอบก็จะราบรื่นหากมีปัญหาก็จะแก้ไขผ่านไปได้ด้วยดีรวมถึงความรักนะฮะก็จะเข้ามาทำให้สบายอกสบายใจไม่ได้สร้างปัญหาอะไรคนโสดถือว่าสบายใจดีถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งสำหรับคุณ4เลยละครับ วันนี้คุณ5จะวุ่นวายกับคนรอบข้างคนรอบกายโดยเฉพาะกับลูกน้องลูกหลานคนรักหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าเข้ามาทำให้คุณ5นั้นเบื่อหน่ายท้อใจหงุดหงิดบางท่านอาจจะโกรธหรือโมโหเอาได้เลยนะครับขอให้ดูแลจิตใจดีๆอารมณ์ไม่นิ่งสักเท่าไหร่เคล็ดลับครับคุณ5ใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วชี้ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณ6จะวุ่นวายเล็กๆน้อยๆกับคนรอบข้างคนรอบกายโดยเฉพาะกับคนรักลูกหลานลูกน้องหุ้นส่วนคนที่มีอายุน้อยกว่าหรือตำแหน่งน้อยกว่าแต่ก็มีเสียงหัวเราะมีเรื่องพูดคุยสนุกสนานและบางท่านอาจจะมีอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยถือว่าวันนี้เป็นวันที่สบายใจดีสำหรับคุณ6เลยล่ะครับ วันนี้ผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้คุณ7หงุดหงิดเบื่อหน่ายท้อแท้และก็วุ่นวายมากๆกับคนรอบข้างคนรอบกายทำให้เหนื่อยใจนะครับและบางท่านอาจจะมีเรื่องการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องขอให้ระมัดระวังดีๆด้วยนะครับเคล็ดลับครับคุณ7ใส่เสื้อสีเหลืองหรือดำใส่เครื่องประดับสีเหลืองหรือดำใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วก้อยจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้วุ่นวายเล็กๆน้อยๆนะครับกับคนรอบข้างคนรอบกายโดยเฉพาะกับผู้ใหญ่เจ้านายคนรักพ่อแม่คนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่าเข้ามาทำให้สบายอกสบายใจสนับสนุนมีเสียงหัวเราะหรืออาจจะมีอาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องในวันนี้ด้วยทำให้วันนี้เป็นวันที่สบายใจดีวันหนึ่งสำหรับคุณ8เลยละครับ วันนี้คุณก้าวจะมีโอกาสเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหาย หรือเรื่องราวโชคไม่ดีเกิดขึ้นในวันนี้ ขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับ รวมไปถึงผู้ใหญ่พ่อแม่เจ้านายคนรักคนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งมากกว่านะครับเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ไม่สบายใจเหนื่อยใจท้อแท้หงุดหงิดได้ ขอให้ระมัดระวังดีๆนะครับเคล็ดลับครับใส่เสื้อสีขาวเครื่องประดับสีเงินเงินทองทองใส่น้ำหอมที่มั่นอกมั่นใจใส่แหวนนิ้วนางนำเกลือวางบนโต๊ะทำงานตัดปลายผมหรือเล็บมือเล็บเท้าทิ้งออกนอกรั้วบ้านช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นครับ วันนี้คุณสูตรจะมีโอกาสได้โชคลาภลาภปากลาภลอยของขวัญของฝากของกำนันหรือของที่อยากได้ก็อาจจะซื้อหรือว่าหาได้ในวันนี้ รวมไปถึงมีเรื่องราวโชคดีเกิดขึ้นในวันนี้ หรือผู้ใหญ่เจ้านายคนรักพ่อแม่คนที่มีอายุมากกว่า หรือตำแหน่งมากกว่า เข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือมีของขวัญของฝากมีขนมหรืออาหารการกินเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้มีเสียงหัวเราะมีเรื่องพูดคุยสบายใจดี หากปล่อยวางเรื่องที่คิดอยู่ในใจได้ ก็จะทำให้วันนี้เป็นวันที่ดีมากวันหนึ่งของคุณศูนย์เลยละครับ